สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะสอนใจ พื้นที่เล็กๆที่ตั้งใจนำธรรมะดีๆมาช่วยปลอบใจเตือนสติ และพาใจของเรากลับมาพักจากความวุ่นวายของชีวิต หากวันนี้ใครกำลังเหนื่อย ใครกำลังคิดมากนอนไม่หลับ หรือรู้สึกว่าชีวิตช่างยากเหลือเกิน ขอให้เปิดใจฟังธรรมะในวันนี้อย่างสบายๆ ไม่ต้องรีบเข้าใจทั้งหมด แค่ฟังให้ใจค่อยๆเบาลงก็เพียงพอแล้ว หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันยากเหนื่อยซับซ้อน ปัญหามันรุมเร้าไม่รู้จะเริ่มแก้จากตรงไหน แต่ในทางธรรมท่านสอนว่า ชีวิตไม่ได้ยากเพราะปัญหาแต่ยากเพราะใจเราคิดมากเกินไป เรามักเอาเรื่องที่ยังไม่เกิดเอาคำพูดของคนอื่น เอาความกลัวในอนาคต มานั่งคิดวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่ความจริงปัญหาหลายอย่างยังมาไม่ถึงแต่ใจเราไปทุกข์ล่วงหน้าแล้ว ธรรมะจึงสอนให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้คือที่เดียวที่เรามีจริง ปัญหาไม่ได้ทำให้ทุกข์แต่ความคิดซ้ำๆทำให้ใจเหนื่อย ลองสังเกตดูเถิด ปัญหาหนึ่งเรื่องใช้เวลาแก้ไม่นาน แต่ใจเรากลับเอาไปคิดทั้งก่อนนอนตื่นนอนคิดซ้ำคิดวนคิดไม่จบ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ความทุกข์ที่เกิดจากใจตนเองหนักกว่าทุกข์ที่โลกหยิบยื่นให้ ถ้าเราวางความคิดลงได้สักครึ่งหนึ่ง ชีวิตจะเบาลงทันที ไม่ต้องรอให้ปัญหาหมด แค่ใจไม่แบกเพิ่มก็พอแล้ว เนื้อหาต่อ ชีวิตคนเราไม่ได้ต้องการคำตอบทุกอย่างในทันที แต่ต้องการใจที่สงบ เพื่อค่อยๆเดินไปทีละก้าว เหมือนการเดินทางไกล ถ้าเรามัวแต่คิดว่ายังอีกไกลยังไม่ถึง เราจะเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ออกเดิน แต่ถ้าเรามองแค่ก้าวนี้ก้าวเดียว เราจะเดินไปได้เรื่อยๆ ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้อยู่กับปัญหาอย่างไม่ทุกข์เกินจำเป็น
ปล่อยวางไม่ใช่ไม่รับผิดชอบแต่คือการไม่เอาใจไปแบกเกินเหตุ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการปล่อยวางคือไม่สนใจอะไรเลย แต่แท้จริงแล้วปล่อยวางคือทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้ววางใจไม่กังวลกับผลจนเกินไป เราทำงานก็ทำเต็มที่ดูแลครอบครัวก็ทำด้วยความรักแต่ไม่เอาความกลัวความคาดหวังมาบีบหัวใจตลอดเวลา เมื่อใจไม่หนักสติจะเกิดปัญญาจะตามมาและทางออกจะค่อยๆปรากฏเอง ชีวิตของคนเราส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องใหญ่โตเสมอไป แต่ทุกข์เพราะเรื่องเล็กๆ ที่ใจเราหยิบมาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางเรื่องยังไม่เกิด แต่ใจเรากลับพาไปทุกข์ก่อนแล้ว บางคำพูดผ่านไปแล้ว แต่ใจเรายังเก็บกลับมาคิดไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากความคิดที่ขาดสติ เราเผลอปล่อยให้ใจวิ่งไปอยู่กับอดีตบ้าง กังวลอนาคตบ้าง จนลืมไปว่าปัจจุบันตรงหน้าคือสิ่งเดียวที่เรามีจริง หลายคนบอกว่าชีวิตยากเหลือเกิน แต่ถ้าลองหยุดคิดดูให้ดี ชีวิตอาจไม่ได้ยาก เพียงแต่ใจเรากำลังแบกมากเกินไป แบกความคาดหวัง แบกคำพูดของคนอื่น แบกความกลัวว่าจะไม่ดีพอ แบกความกังวลว่าจะผิดพลาด ทั้งที่ในความเป็นจริง ชีวิตต้องการเพียงทำหน้าที่ของเราในวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ คิดได้แต่อย่าคิดจนใจไม่มีที่พัก การคิดไม่ใช่เรื่องผิด แต่การคิดมากเกินไปคือการทำร้ายใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดู ปัญหาหนึ่งเรื่องแก้ด้วยการลงมือทำอาจใช้เวลาไม่นาน แต่การคิดวนซ้ำๆกลับใช้พลังใจมหาศาล และไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปเร็วขึ้นเลย เมื่อใจเริ่มฟุ้ง ธรรมะจึงสอนให้ หยุดแล้วกลับมารู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ใจ เพียงแค่นี้ใจจะเริ่มสงบลงเอง ชีวิตไม่เคยบอกให้เราต้องเก่งทุกอย่างในวันเดียว ไม่เคยบอกให้เราต้องสำเร็จพร้อมคนอื่น แต่ใจของเราเองมักกดดันตัวเอง เปรียบเทียบตัวเอง จนลืมไปว่าแต่ละคนมีจังหวะชีวิตไม่เหมือนกัน ดอกไม้แต่ละดอกยังบานไม่พร้อมกัน แล้วเหตุใดเราต้องบังคับใจให้รีบเหมือนใครเขา ธรรมะจึงสอนให้เรายอมรับความเป็นจริง และเมตตาตัวเองในแบบที่เราเป็น
ปล่อยวางคือการวางใจ ไม่ใช่การวางชีวิตทิ้ง หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าปล่อยวางคือไม่ทำอะไร แต่แท้จริงแล้ว ปล่อยวางคือทำเต็มที่แต่ไม่ทุกข์เกินเหตุ เรายังทำงาน ยังดูแลครอบครัว ยังรับผิดชอบหน้าที่ แต่ไม่เอาความกังวลมาบีบคั้นหัวใจตลอดเวลา เมื่อใจเบา สติจะชัด ปัญญาจะเกิด ทางออกจะค่อยๆเปิดให้เห็นเอง ชีวิตจึงไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถ้าเราไม่คิดให้มันยาก หลายเรื่องแก้ได้ ถ้าใจไม่ตื่นตระหนก หลายปัญหาคลี่คลายเมื่อใจยอมสงบก่อน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำตอบของชีวิต แต่คือความสงบที่จะพาเราเดินต่อไปได้อย่างไม่ทุกข์ ถ้าวันนี้ยังเหนื่อย ยังสับสน ยังไม่เห็นทางชัด ก็ไม่เป็นไรเลย ขอเพียงอย่าดูถูกตัวเอง อย่าซ้ำเติมใจตัวเอง และอย่าลืมว่าทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่ คือโอกาสใหม่เสมอ ขอให้ธรรมะในวันนี้เป็นเหมือนที่พักใจเล็กๆ ให้ทุกท่านได้หยุดพัก ก่อนจะกลับไปสู้กับชีวิตอีกครั้ง หากธรรมะนี้พอจะเป็นประโยชน์ ฝากติดตามช่องธรรมะสอนใจ เพื่อให้ธรรมะได้อยู่เป็นเพื่อนใจในทุกวันของชีวิต ชีวิตของคนเราบางวันก็เหมือนท้องฟ้าโปร่ง บางวันก็เหมือนฟ้าครึ้มฝน ไม่มีใครควบคุมได้ทั้งหมด แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้เสมอคือ ท่าทีของใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อใจต่อต้านชีวิต ทุกเรื่องจะดูหนัก แต่เมื่อใจยอมรับ แม้เรื่องเดิมก็เบาลง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความจริงของชีวิตคือ ความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง ปัญหาที่เราคิดว่าใหญ่ในวันนี้ วันหนึ่งก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่า ถ้าเรามองชีวิตด้วยสายตาเช่นนี้ ใจจะค่อยๆคคลายจากความยึดติด และความกลัวจะค่อยๆเบาบาง หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะใจเราต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิด อยากให้คนเข้าใจ อยากให้ชีวิตราบรื่น อยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ธรรมะสอนว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ ขอแค่พอดีก็เพียงพอแล้ว ความพอดีคือทำในสิ่งที่ทำได้ ยอมรับในสิ่งที่เกินควบคุม และวางใจในสิ่งที่ต้องรอเวลา ใจที่เร่งรีบมองไม่เห็นทางออก ใจที่สงบจะเห็นทางเอง เวลามีปัญหา ใจเรามักรีบร้อน อยากให้มันจบเร็วๆ อยากให้มันหายไปทันที แต่ความรีบร้อนทำให้ใจมองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนน้ำที่ขุ่น ยิ่งกวนก็ยิ่งมองไม่ชัด ถ้าเราหยุดนิ่ง ปล่อยให้น้ำใจตกตะกอน ปัญญาจะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยบททดสอบ ทั้งจากงาน จากคน จากเหตุการณ์ บางอย่างเราผ่านไปได้ง่าย บางอย่างต้องใช้เวลา บางอย่างต้องเจ็บก่อนจะเข้าใจ ธรรมะไม่ได้สอนให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่สอนให้เราอยู่กับปัญหาโดยไม่หลงทุกข์ เมื่อเราฝึกมองปัญหาเป็นครูสอนใจ ไม่ใช่ศัตรูของชีวิต ใจจะเข้มแข็งขึ้นโดยไม่ต้องฝืน หลายคนเหนื่อย เพราะพยายามเป็นทุกอย่างให้ทุกคนพอใจ แต่ลืมไปว่าเราไม่สามารถแบกความคาดหวังของทั้งโลกไว้บนบ่าของตัวเองได้ ธรรมะจึงสอนให้รู้จัก วางภาระที่ไม่จำเป็น เลือกแบกเฉพาะสิ่งที่ควรแบก บางคำพูดไม่ต้องเก็บมาคิด บางความคาดหวังไม่ต้องรับมาเป็นภาระ เมตตาตนคือธรรมะข้อแรกที่หลายคนมองข้าม เรามักให้อภัยคนอื่นง่าย แต่กลับโหดร้ายกับตัวเอง ตำหนิตัวเอง โทษตัวเอง กดดันตัวเองไม่หยุด ทั้งที่ธรรมะสอนว่า ใจที่เมตตาตัวเอง คือใจที่พร้อมจะเติบโต เมื่อเราพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ใจจะไม่ต่อต้านชีวิต และพลังใจจะค่อยๆกลับมา ชีวิตไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความเข้าใจและความอดทน อดทนต่อสถานการณ์ อดทนต่อความไม่แน่นอน และอดทนต่อหัวใจของตัวเอง เมื่อเราหยุดคิดมาก ชีวิตจะเริ่มง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราแข็งแรงขึ้น
เมื่อเรานั่งฟังธรรมะไปเรื่อยๆ บางคำอาจไม่ต้องเข้าใจทันที แต่ขอให้ใจได้ฟัง เหมือนฟังเสียงฝนตกเบาๆ ไม่ต้องนับเม็ดฝน ไม่ต้องรู้ว่าตกนานแค่ไหน แค่ฟังใจจะค่อยๆเย็นลงเอง ชีวิตก็เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกช่วง ไม่ต้องควบคุมทุกเหตุการณ์ ขอเพียงอยู่กับมันอย่างไม่ต่อต้าน หลายครั้งที่เราทุกข์ เพราะใจเราไม่ยอมรับว่าบางเรื่องเราควบคุมไม่ได้ เราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน อยากให้คนเป็นอย่างที่เราหวัง อยากให้ชีวิตง่ายกว่านี้ แต่ธรรมะสอนว่าการยอมรับความจริงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือความกล้าหาญของใจ เมื่อใจยอมรับ แรงต้านจะหายไป และพลังใจจะกลับคืนมา ลองมองชีวิตเหมือนสายน้ำ น้ำไม่ฝืนไหลขึ้นที่สูง แต่ก็ไปถึงทะเลได้เสมอ น้ำอ้อมได้ น้ำรอได้ น้ำเปลี่ยนทางได้ เพราะน้ำไม่ดื้อ ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อใจไม่ดื้อกับความจริง หนทางจะค่อยๆเปิดเอง ความแข็งแรงของใจไม่ได้มาจากการไม่ล้ม แต่มาจากการลุกอย่างไม่โทษตัวเอง บางคนล้มแล้วลุกยาก ไม่ใช่เพราะแผลหนัก แต่เพราะใจตำหนิตัวเองซ้ำๆ ถ้าเราล้มแล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ค่อยๆลุก ใจจะไม่กลัวการเดินต่อ ในวันที่รู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นดั่งใจ ขอให้ลองหยุดถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เรากำลังเหนื่อยอะไร เราแบกเรื่องไหนเกินไป และเรื่องไหนที่สามารถวางลงได้บ้าง แค่รู้ทัน โดยไม่ต้องรีบแก้ ใจก็เริ่มเบาลงแล้ว บางครั้งการไม่คิดมากไม่ได้หมายถึงการไม่คิดเลย แต่คือการคิดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น คิดเพื่อแก้ ไม่ใช่คิดเพื่อทุกข์ คิดด้วยสติ ไม่ใช่คิดด้วยความกลัว เมื่อใจเริ่มแยกออก ระหว่างสิ่งที่ควรคิด กับสิ่งที่ควรวาง ชีวิตจะเรียบง่ายขึ้นมาก
ไม่ใช่ทุกเรื่องต้องมีคำตอบในวันนี้ บางเรื่องต้องใช้เวลา บางคำตอบต้องรอใจนิ่ง บางเส้นทางต้องเดินไป จึงจะมองเห็น ถ้าใจเราไม่เร่ง คำตอบจะมาหาเราเอง ในวันที่ใจพร้อม ชีวิตของคนเราไม่ได้วัดคุณค่าจากความเร็ว แต่วัดจากความเข้าใจ เข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจความไม่สมบูรณ์ของชีวิต เมื่อเข้าใจเราจะไม่โกรธง่าย ไม่ทุกข์ง่าย และไม่คิดมากเกินจำเป็น หลายคนเหนื่อย เพราะพยายามเอาชนะชีวิต แต่ธรรมะสอนว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะชีวิต แค่อยู่กับชีวิตอย่างไม่ทุกข์ก็พอ ชีวิตไม่ใช่สนามรบ แต่เป็นบทเรียนที่ค่อยๆสอนเราด้วยจังหวะของมันเอง ใจที่อ่อนโยนจะพาเราผ่านวันที่หนักได้ง่ายกว่าใจที่แข็ง ความเข้มแข็งไม่จำเป็นต้องดุดัน บางครั้งความอ่อนโยนกลับทำให้ใจอดทนได้ยาวกว่า เมื่อเราไม่กดดันตัวเอง ใจจะไม่ต่อต้าน และพลังจะไม่รั่วไหล ในทุกวันที่ยังมีลมหายใจ ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องเร็วกว่าใคร ขอแค่จริงใจกับชีวิต และไม่ทอดทิ้งหัวใจของตัวเอง เมื่อเราใช้เวลาอยู่กับความเงียบมากขึ้น เราจะเริ่มได้ยินเสียงของใจตัวเองชัดขึ้น เสียงที่เคยถูกกลบด้วยความเร่งรีบ ความกังวล และความคาดหวัง ใจเราจริงๆ ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ไม่ได้ต้องการคำชมตลอดเวลา ไม่ได้ต้องการความสำเร็จยิ่งใหญ่ แต่ต้องการเพียงความเข้าใจ เข้าใจว่าบางวันก็เหนื่อย เข้าใจว่าบางวันก็อ่อนแรง และเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวัน ชีวิตสอนเราเสมอว่า ไม่มีใครหนีความไม่แน่นอนได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับความไม่แน่นอนนั้นด้วยใจแบบไหน ถ้าใจต่อต้าน ความไม่แน่นอนจะกลายเป็นศัตรู แต่ถ้าใจยอมรับ ความไม่แน่นอนจะกลายเป็นครู ครูที่สอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน สอนให้เราปล่อย และสอนให้เราไม่ประมาทในชีวิต หลายครั้งที่เราคิดมาก เพราะเราเอาอนาคตที่ยังไม่ถึงมานั่งตัดสินใจในวันนี้ เรากังวลว่าถ้าล้มจะทำอย่างไร ถ้าไม่สำเร็จจะเป็นอย่างไร ถ้าใครไม่เข้าใจจะเป็นอย่างไร แต่ธรรมะสอนว่า อนาคตยังไม่เกิด สิ่งเดียวที่เราทำได้ คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ด้วยใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน วันนี้ทำให้ดี พรุ่งนี้ค่อยเรียนรู้ ชีวิตไม่ต้องวางแผนให้สมบูรณ์แบบ ขอแค่ตั้งใจและพร้อมปรับตัว เมื่อใจไม่กดดัน ความผิดพลาดจะไม่ทำให้เราพัง แต่จะทำให้เราโต เมื่อเราค่อยๆ ลดความคิดมากลง เราจะเริ่มเห็นว่าหลายอย่างในชีวิตเรียบง่ายกว่าที่คิด ความสุขไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในลมหายใจที่เป็นปกติ อยู่ในอาหารมื้อธรรมดา อยู่ในเวลาที่เราไม่ต้องฝืน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ ถ้าใจไม่วุ่นจะกลายเป็นพลังใจมหาศาล บางคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังหนีบางอย่าง หนีความผิดพลาด หนีความไม่สมบูรณ์ หนีความจริงของตัวเอง แต่ธรรมะสอนว่าสิ่งที่เราไม่กล้าเผชิญ จะตามเราไปทุกที่ เมื่อเราหยุดหนี แล้วหันกลับมาเผชิญด้วยใจอ่อนโยน ความกลัวจะค่อยๆหมดแรง ความกลัวอยู่ได้ เพราะเราให้อาหารมันด้วยความคิด ยิ่งคิด ความกลัวยิ่งโต ยิ่งหนี ความกลัวยิ่งตาม แต่ถ้าเรารู้ทันและอยู่กับมันอย่างไม่ตื่นตระหนก ความกลัวจะค่อยๆเบาบาง ในเส้นทางชีวิตไม่มีใครเดินตรงตลอด ทุกคนเคยหลง เคยผิด เคยเสียใจ ถ้าเรายอมรับความจริงข้อนี้ เราจะไม่โทษตัวเองในวันที่เดินพลาด และจะไม่ดูถูกใครในวันที่เขายังหลงทาง ชีวิตจึงไม่ต้องการคนที่ไม่เคยผิด แต่ต้องการคนที่เรียนรู้จากความผิด โดยไม่เกลียดตัวเอง เมื่อใจไม่เกลียดตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างอ่อนโยนและยั่งยืน
การให้อภัยตนเอง คือการปลดโซ่ตรวนของใจ เราจะเดินต่อไม่ได้ ถ้าใจยังผูกติดกับความผิดในอดีต เมื่อเรากล้าให้อภัยตัวเอง ใจจะว่างและพร้อมรับสิ่งใหม่ บางวันเราอาจไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากคุย ไม่อยากคิด ไม่อยากแก้ปัญหา วันแบบนี้ไม่ใช่วันเสียเวลา แต่เป็นวันที่ใจขอพัก ถ้าเราให้เวลานั้นกับใจโดยไม่ตำหนิ พรุ่งนี้ใจจะมีกำลังมากขึ้น ชีวิตไม่ได้ยากเพราะงานหนักหรือปัญหาเยอะ แต่ยากเพราะเราไม่ยอมให้ใจพัก และไม่ยอมปล่อยบางเรื่องไป เมื่อเราเรียนรู้ที่จะวางลงบ้าง ชีวิตจะเริ่มหายใจได้ เมื่อเราค่อยๆฟังธรรมะไปเรื่อยๆ บางช่วงอาจรู้สึกเหมือนใจเบาลง บางช่วงอาจรู้สึกเหมือนน้ำตาจะไหล นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะธรรมะไม่ได้แค่ให้ความรู้ แต่ค่อยๆสัมผัสใจในจุดที่เราเก็บความเหนื่อยเอาไว้เงียบๆ ชีวิตของแต่ละคนล้วนผ่านเรื่องราวมาไม่เหมือนกัน บางคนผ่านศึกหนัก แต่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ธรรมะจึงไม่เคยตัดสินว่าใครเก่งกว่าใคร ใครแย่กว่าใคร มีแต่สอนให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ของกันและกัน
เมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนก็มีวันที่อ่อนแอ ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น ไม่กดดันตัวเอง และไม่กดดันคนอื่น ความคิดมากจะค่อยๆลดลง เมื่อใจเลิกคาดหวังว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า โลกนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ถูกสร้างมาเพื่อให้เราสบายตลอดเวลา แต่เป็นสถานที่ที่สอนให้เรารู้จักวางใจให้เป็น หลายครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เหตุการณ์ตรงหน้า แต่เป็นเรื่องที่เรานำมาคิดต่อเติม เติมความกลัว เติมความกังวล เติมคำว่าถ้าเข้าไปไม่รู้จบ ถ้าเราเห็นตรงนี้ได้ เราจะเริ่มรู้ว่า ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่ต้องมีสติเป็นผู้ดูแล ความคิดเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้าของชีวิต เราใช้ความคิดได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกความคิด เมื่อความคิดพาไปทุกข์ ให้กลับมาดูลมหายใจ กลับมารู้สึกตัว ใจจะค่อยๆกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่เดียวที่ความทุกข์เบาบางลงได้จริง ในวันที่ชีวิตดูเงียบเหงา อย่าเพิ่งคิดว่าเราไม่มีค่า ความเงียบอาจเป็นช่วงเวลาที่ใจกำลังจัดระเบียบตัวเอง เหมือนทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยว ดูโล่งว่าง แต่กำลังพักดินเพื่อเตรียมรับฤดูใหม่ ชีวิตของเราก็เช่นกัน บางช่วงดูเหมือนไม่ก้าวหน้า แต่กำลังสะสมพลังอย่างเงียบๆ
อย่าดูถูกช่วงเวลาที่ยังไม่สำเร็จ เพราะมันกำลังสร้างรากให้เรายืนได้มั่นคงในอนาคต เมื่อเราเลิกคิดมาก เราจะเริ่มฟังชีวิตมากขึ้น ฟังร่างกาย ฟังหัวใจ ฟังสัญญาณเล็กๆที่บอกว่า ควรพักหรือควรไปต่อ ธรรมะไม่เคยบังคับให้เราต้องอดทนเกินกำลัง แต่สอนให้เรารู้จักพอดี พอดีกับงาน พอดีกับความคาดหวัง และพอดีกับหัวใจของตัวเอง ชีวิตจึงไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันยากเพราะเราไม่รู้จักถนอมใจ เมื่อเราเริ่มถนอมใจ ชีวิตจะค่อยๆอ่อนโยนกับเรามากขึ้น แม้ปัญหาจะยังอยู่ แต่ใจจะไม่พังเหมือนเดิม และก่อนจากกันในช่วงท้ายของธรรมะวันนี้ ขอให้ทุกท่านค่อยๆหายใจลึกๆสักครั้ง แล้ววางความหนักของวันลงชั่วคราว ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และอานิสงส์แห่งการฟังธรรม จงเป็นพลังคุ้มครองใจของทุกท่าน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านไม่ว่าจะกำลังเผชิญเรื่องใด มีสติ มีปัญญา และมีความเมตตาต่อตนเอง ขอให้ใจที่เหนื่อยได้พัก ใจที่ท้อได้กำลังใจ ใจที่หลงทางได้พบแสงสว่างภายใน
ขอให้ทุกคืนหลับอย่างสงบ ทุกเช้าตื่นมาด้วยใจเบา และมีกำลังเดินต่ออย่างไม่คิดมากเกินไป ขอให้ธรรมะเป็นแสงเล็กๆ ในใจของทุกท่านในทุกวันของชีวิต